สวัสดีครับ ดูที่กับเพจปากช่องที่สวยนะครับ วันนี้วันที่ 17 กันยายนนะครับ ขออนุญาตอัปเดตแปลงนี้นะครับ จากที่ดินทั้งหมด 17 แปลง ตอนนี้เหลือแค่ 2 แปลงสุดท้ายนะครับ กับวิวสวยๆ แบบนี้นะครับ วิวเป็นวิวภูเขา แล้วก็อีกด้านนะครับ เป็นวิวเขายายเที่ยงนะครับ ที่ดินตอนนี้เหลือแค่แปลง 5 และแปลง 6 นะครับ ติดกันคือแปลงที่ผมยืนอยู่ แล้วก็แปลงที่ ท่านกำลังได้ชมนะครับ แล้วด้านหลังก็คือวิวเขายายเที่ยงนะครับ วิวสวยครับ สาธารณูปโภคครบนะครับ มีรั้วคาวบอย มีน้ำ มีไฟให้เรียบร้อย ห่างจากถนน 2235 นะครับ ถนนหลักปากช่องวังน้ำเขียวนะครับ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถนนในโครงการลาดยาง ใครสนใจหาที่ดินไว้ปลูกบ้านนะครับ ขนาด 1 ไร่นะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมผมจะลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สนใจทักเข้ามาคุยเข้ามาดูที่กับเราได้เลยนะครับ แปลงนี้ฮอตจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ